สวัสดีค่ะ Money Channel คลิปนี้มีแอปหาเงินออนไลน์เข้า True Money Wallet แบบไม่เสียค่าธรรมเนียมมาแนะนำ แอปนี้ถอนเริ่มต้นอยู่ที่ 100 บาท การหาเงินการหาคะแนนก็ไม่ยาก แล้วก็การถอนเงินก็ไม่เสียค่าธรรมเนียมด้วยนะคะ ใครที่สนใจสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิป แอปนี้มีชื่อว่า CocoBot หาคะแนนตามนี้ นี่ หาคะแนนได้ตามนี้เลย นี่นะคะ หาคะแนนยากไหม ไม่ยาก CocoBot เป็นของค่ายเดียวกันกับ Coin Attack หาคะแนนไม่ยากแล้วก็มีลูกเล่นมากกว่านะคะสำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเข้า Apple เนี่ยเดี๋ยวเรามาตอบคำถามก่อน นี่นะ การหาคะแนนแล้วก็กดส่ง เดี๋ยวเขาจะให้เราดูโฆษณา1อัน พอเราดูโฆษณาเสร็จนี่เขาก็จะขึ้นแบบนี้เราก็กดรับ นี่ค่ะ อันนี้คือการหาคะแนนอีกอย่างหนึ่ง แล้วก็เราก็มากดรับโบนัสตรงนี้ นี่ประมาณนี้นะคะสำหรับการหาคะแนนทำให้ดูแล้วว่าหาคะแนนยังไง ส่วนแบบสอบถามเราสามารถกดเข้าไปแล้วก็ทำแบบสอบถามแล้วก็สะสมคะแนนได้ การถอนเงิน เดี๋ยวขอสะสมยอดให้ได้อีกนิดนึงก่อนแล้วเดี๋ยวจะมาถอนให้ดูนะคะว่า การถอนเงินของแอปมันถอนกันยังไง เอาเป็นว่าคลิปนี้แค่มาแนะนำให้เฉยๆ ใครชอบก็ฝากกดติดตามไว้ ใครอยากสมัครสามารถกดสมัครได้ที่ลิงก์ที่ใต้คลิปนะคะ คลิปนี้ก็หมดแล้ว แล้วเรามาเจอกันในคลิปหน้านะ ขอบคุณค่ะ